สวัสดีครับ พบกับบอลทางช่อง BP CARADIUM นะครับ วันนี้วันหยุดสิ้นปีนะครับผมบอลมาจัดโปรนะครับผมแบ่งปันบอนสีสวยๆนะครับผมแบ่งปันบอนสีสวยๆแค่3ถาดนะครับแค่3ถาดนะครับบอลเลือกมาประมาณ3ถาดนะครับ คือ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจบอนสีก็สามารถโทรสอบถามมันได้ที่ 0816282752 นะครับหรือทักมาที่ ID Line เบอร์นี้หรือแบ็คบอล9ได้เลยนะครับพิกัดสวนอยู่ตำบลบางเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับผม วันนี้บอลคัดออกมาให้ประมาณสัก30ต้นนะครับผมเราไปชมกันนะครับว่าต้นไหนที่บอลจะมีมาแบ่งปันบ้างนะครับผมนะในคลิปนี้นะ นี่ เรามาดูต้นนี้ดีกว่านะครับเป็นดารานพรัตน์นะครับแต่เป็นป้ายสีเขียวนะครับ น้องป้ายเขียวนะครับน้องป้ายเขียวนะ นี่ ต้นนี้นะครับบอลแบ่งให้อยู่ที่150 บาทนะครับอยู่ที่150 บาทนะครับผมเจ้าดารานพรัตน์นะครับ อันนี้ป้ายสวยมากนะครับต้นนี้คือป้ายสวยมากนะครับเดี๋ยวบอลขึ้นรูปต้นไม้ให้ดูนะครับ นะ มาต้นต่อไปนะครับเป็นลูกกาบนะครับผม ลูกไม้กาบดำนะครับโตมาเขาจะดำ เมี่ยมเลยนะครับผมเป็นไม้ผ่านะครับ มีแข้งมีขานะครับต้นนี้บอลให้ราคาโปรโมชั่นนะครับอยู่ที่80 บาทนะครับใครยังไม่มีนะลูกไม้กาบดำนี่คือ สวยมากๆ ไม้อมตะนะครับหน้าเทพๆนะครับสำหรับเจ้าธาตุบางแก้วนะเอาไป60 บาทนะครับผม ต้นนี้นะธาตุบางแก้วนะ หน้าโหดๆนี้เลยนะครับผม60 บาทนะครับ นะเราไปกันเร็วๆเลยนะครับ ต้นนี้เป็นศิลานักปราชญ์นะครับผมศิลานักปราชญ์นะครับ หน้าด่างเทพมากๆนะครับ ต้นนี้ด่างเทพเลยนะครับสวยมากนะครับต้นนี้เอาไป80 บาทนะครับผม มาต้นต่อไปเป็นอาจารย์เมืองนะครับ นี่อาจารย์เมืองคือด่างสวยเลยนะบังคัดมาให้นะ เนี่ยครับ ด่างสวยมากนะครับเนี่ยทุกใบเลยนะครับ นะอันนี้ใบล่าสุดนะครับ ต้นนี้บอลแบ่งปันอยู่ที่150 บาทนะครับอยู่ที่150 บาทนะครับ อาจารย์เมืองสวยมากเป็นไม้ที่สวยตัวหนึ่งเลยนะครับ เจ้าอาจารย์ แล้วก็ มีลูกไม้รหัสนะครับผมนี่รหัส เดี๋ยวบอลดูนะแป๊บนึงนะครับ ลูกไม้รหัส88นะ นี่นะครับเดี๋ยวบอลขึ้นต้นแม่ให้ดูนะครับ ต้นแม่คือสวยเทพๆเลยนะครับผมต้นนี้บอลแบ่งอยู่ที่ เอาไปแบ่งกันเลี้ยงนะครับอยู่ที่150 บาทนะครับเป็นไม้มีดแรกนะครับผมเป็นไม้มีดแรกนะ ยิ่งโตเขาจะยิ่งหวานๆกัดสีชมพูขอบๆอย่างเงี้ยเต็มใบนะครับเดี๋ยวบอล ขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูนะครับ นะต้นนี้เป็นอรสานะครับอรสานะเป็นไม้ที่สวยอีกตัวหนึ่งนะครับเห็นคนกำลังตามเก็บนะครับอรสานะ นี่นะครับ ต้นนี้บอลแบ่งปันอยู่ที่เอาไปโปรโมชั่นนะครับ150 บาทพอนะครับ ไม้ยังแบบ500-600อยู่เลยนะครับอรสานะ ต้นนี้ส่งท้ายปีเก่านะครับบอลแบ่งให้อยู่ที่150 บาทนะครับผม อรสา สุวรรณรักษ์นะครับ สุวรรณรักษ์นะสุวรรณรักษ์นะครับนี่ เดี๋ยวบอลให้ดูสุวรรณรักษ์นะ ครับนี่ครับ นี่ ใบใหม่ออกมาคือ โหดมากนะครับ คือเขาจะเปิดด่างออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับบอนสีสุวรรณรักษ์นะ คือเป็นไม้ที่สวยอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นไม้ที่สวยอีกตัวหนึ่งนะ ต้นนี้บอลแบ่งอยู่ที่200 บาทนะถ้าใครรับนะสุวรรณรักษ์นะครับ เป็นไม้แรอยู่นะครับผมเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะ ต้นนี้นะ นี่เอาไปเลยนะครับ ช้อนซับนะครับ ใหญ่บึ้งนะครับนี่ช้อนซับคือเป็นถ้วยนะครับเป็นบอนถ้วยนะเป็นบอนถ้วยคือแบบ คือลักษณะถ้วยเขาจะเป็นแบบเป็นถ้วยเลยนะครับต้นนี้บอลแบ่งอยู่ที่ คลิปพิเศษนะครับผมเอาไปนะต้นใหญ่ๆนะ นี่ใหญ่มาก บอลให้100นะครับผมต้นใหญ่แล้วนะครับ ไปขึ้นกระถาง10ได้เลยนะครับผม นะสำหรับเจ้าช้อนซับนะเป็นถ้วยเลยนะครับยิ่งโตเขาจะเป็นถ้วยนะ นี่ขึ้นกับปีใหม่แล้วต้องรัตนรุ่งเรืองนะครับเป็นบอนแลเก่านะ รัตนรุ่งเรืองนะครับ100 เดียวนะครับผมด่างเจ็บๆอย่างเงี้ยนะครับอุตก่อนแลนะรับมาประมาณ 6-7 พันนะครับ นี่นะมาแบ่งปันเลยนะครับผม100 บาทนะครับผมสำหรับเจ้ารัตนรุ่งเรืองนะสวยมาก นะครับ น่าสวยมากเพชรพระนครนะครับ เพชรพระนครคือเทพๆเลยนะครับผม นี่ ต้นนี้คือต้นใหญ่แล้วก็คือเทพมากนะ ใบ ล่าสุด2ใบนี้คือสวยมากนะครับผมเพชรพระนครนะ เอาไป150 บาทนะครับโอ้โหดูดิ คือสวยมากๆนะครับผมนี่ ลายใบเม็ดใบนะครับ150 บาทนะครับ พระยาขอมดำนะครับผมดำเมี่ยมเลยมันมีอยู่2ต้นนะเดี๋ยวบอลไปหยิบมาก่อนนะขายราคาเดียวกันเลยนะครับ ไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กนะนี่ พระยาขอมดำ ยิ่งโตมาเขาจะยิ่งเงาดำอย่างเงี้ยเลยนะครับเนี่ยเงาดำเลย นะครับนี่ ต้นที่1นะครับต้นใหญ่เลยนะบอลแบ่งให้100 บาทเท่ากันนะพระยาขอมดำยิ่งโดนแดดยิ่งดำเมี่ยมเลยนะครับ ต้นที่1นะ100 บาท ต้นที่2นะครับผมนี่ ราคาเดียวกันเลยนะครับ100 บาทนะครับพญาขอมดำ สวยมาก มาต้นนี้นะครับ เป็นไม้ที่ ชอบนะครับเป็นอมตะของบอลเลยนะ คือบอลชอบมากๆนะครับสำหรับเรนูนครนะ อันนี้หน้านี้หายากมากนะครับเรนูนคร เป็นป้ายใบนะด่างป้ายนะครับเป็นด่างป้าย ป้ายที่ขอบใบนะครับต้นนี้คือ เทพเลยของเรนูนครนะเดี๋ยวบอลขึ้นต้นแม่ให้ดูคือสวยมากเม็ดก็ชัดนะครับ ต้นนี้บอลแบ่งอยู่ที่250 บาทนะครับ250 บาทนะมีแค่ต้นเดียวนะครับ มีแค่หนึ่งต้นนะครับเรนูนครนะ มาราศีมีน ไม่ใช่ครับราศีตุลนะครับ ราศีตุลนะครับ ด่างนะครับนี่นะบอลให้ดูนะเนี่ยด่างนะครับ นะ นี่ด่างที่ใบแล้วนะครับ โปรโมชั่นนะครับ100 เดียวนะครับผม โปรโมชั่นนะให้ราศีตุล100 เดียวพอนะครับ อันนี้รัตนมนตา หน้าเทพมากนะครับ รัตนมนตายังเป็นไม้แรอยู่นะครับผม นะ เอาไป180 บาทพอนะครับผมโหพิเศษสุดๆเลยนะครับ เนาะได้หน้าเทพนะครับได้หน้าเทพอย่างนี้เลยนะรัตนมนตานะ180 บาท พรเจ้าสัวโหแต่ต้นนี้คือแบบด่างสวยมาก นะครับ ต้นนี้คือเปิดมาด่างสวยมากๆเลยนะ ใครรับนะพิเศษในคลิปนะ มีอยู่ต้นเดียวนะครับ นี่พรเจ้าสัวด่างแบบอย่างนี้เลยนะ ให้100 เดียวพอนะครับผม100 บาทนะ100 บาทคือ คุณได้ด่างเทพๆอย่างนี้เลยนะ ใหญ่มาหน่อยอันนี้บังคัดหน้าแบบป้ายแบบสวยๆมาให้เลยนะครับสำหรับเพชรบ้านปทุมนะ แล้วก็เป็นไม้ไซส์ใหญ่แล้วด้วยนะครับนี่ นะ บอลให้แค่100 เดียวพอนะครับผม100 บาท สำหรับเพชรบ้านปทุมนะ เอานี้ดีกว่าอ่ะพิเศษในคลิปเลย เป็น จตุรเทพนะครับแต่เป็นอยู่ในกระถาง6 นิ้วนะครับผม กระถาง6นะ กาบแน่นๆอย่างนี้เลยนะครับผม ถ้าใครรับต้นนี้บางขอ200 บาทนะครับจตุรเทพนะเป็นไม้ พิเศษเลยนะครับต้นเล็กบางขายอยู่ที่100นะเนี่ยคือไซส์ใหญ่เลยนะ ใครรับ200 บาทนะครับจตุรเทพ เป็นบอนเหลืองนะครับ คือแม่เขาสวยมากๆเนี่ยคือได้แม่มา ชัดเจนเลยนะครับนี่ บอลให้ดูอีกทีหนึ่งนะ อันนี้ใบใหม่ล่าสุดนะกาบแน่นมากนี่ จตุรเทพ อันนี้เป็น เจ้าตุ๊กแกนะครับ เจ้าตุ๊กแก นะนี่ คือหน้าแบบกัดเจ็บดำเข้มมาแล้วนะครับผมนะ ตุ๊กแกนะครับ เป็นบอนที่อมตะอีกตัวหนึ่งนะครับ นะบอลแบ่งปันอยู่ที่100 บาทนะครับผม อยู่ที่100 บาทนะทำยากมากนะครับ ตุ๊กแกเป็นพัชรามณีนะครับผม เนี่ยมันว่าจะไปตั้งแม่แล้ว แต่เขาเปิดมาด่างเหลืองเลยนะครับผมหน้าหนาวบอนจะเป็นสีเหลืองค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆนะครับผม สำหรับพัชรามณีนี้คือเป็นเม็ด เป็นบอนที่เม็ดสวยมากๆนะครับนี่ คือเม็ดละเอียดแล้วก็ใบ ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับนี่ ต้นนี้นะบอลแบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผมพัชรามณีนะไม้หน้าสวยมากๆนะครับผมพัชรามณี นะครับ อันนี้เป็น ศิลานักปราชญ์โหแต่แบบคือสวยมาเลยนะครับเนอะ คือสวยเลยบอลให้80 บาทพอนะครับไซส์นี้นะ นี่หลอดใหม่ล่าสุดคือด่างสวยเลยนะ ครับ80 บาทพอนะครับ อันนี้นี่เลือกมาเลยนะครับผมศิลาหุ้มทองนะครับ แต่คือหน้าเทพมากๆนะครับ หน้านี้เป็นหน้าแผงนะครับผมหน้าแผงเหลืองนะเหลืองขาวนะครับบอลให้อยู่ที่100 บาทนะเอาไปลุ้นผ่าได้เลยนะครับผมนะอาจจะได้ไม้แผงออกมาเลยนะครับผม ต้นนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะครับ นะ100 เดียวพอนะครับเราไปกันไวๆนะถาดที่2จะหมดแล้วนะ ถาด ต้นนี้เป็นไม้แลนะครับผม เป็นไม้แลนะสำหรับ เจ้า เหลือ2ต้นนะครับ ทองสยาม เขาเป็นทองสยามจริงๆเลยนะแบบเป็นทองมากๆนะครับผม ต้นนี้ต้นใหญ่นะ นี่ คือสวยมากทองสยาม นี่กะจะตั้งแม่แล้วนะเอามาแบ่งเพื่อนๆ2ต้นนะครับผม นะ ต้นนี้นะครับ ทองสยามนะไซส์ใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับเรียกๆกันเลย นะครับต้นนี้บัตให้450 บาทนะครับผม คือคุ้มมากเลยนะครับ คุ้มเลยนะ เขายังขาย800-900อยู่เลยนะครับผมแต่พิเศษปีใหม่นะอย่าดราม่านะ450 บาทนะ ต้นนี้เอาไป400นะครับ สวยนะนี่ คือเปิดมาด่างหมดนะครับ นะ ต้นที่2นะเอาไป400นะครับผม นะ เล็กกว่ากันนิดเดียวแต่ด่างเปิดออกมาจะสวยค่อยๆสวยนะ นี่นะ450ทองสยามสวยมากนะครับ ตั้งแม่เพิ่มนะครับผม นี่อันนี้ไม้ที่ อีกตัวหนึ่งนะครับผมที่มีในตลาดน้อยมากนะครับ จันทรวดีนะครับ ไม้เขาจะเป็นหลายสีนะครับ สีเหลืองสีส้มสีชมพู นะครับ อยู่ในต้นเดียวกันเลยนะครับผมนี่บอลดึงใบนี้ก่อนนะครับใบนี้เขาทิ้งใบ นะใบเล็ก นี่นะครับ จันทรวดีหาหน้านี้ยากมากนะครับบอลมีตั้งแม่ไปแค่ต้นเดียวเองนะครับผมมีค่ะตั้งแม่ไปแค่ต้นเดียวนะต้นนี้บอลเอามาแบ่งปันนะจันทรวดีนะครับเป็นไม้ติดเหลืองแล้วก็ไม้ไม่ค่อยมีอยู่ในตลาดนะไม้จำนวนน้อยนะบอลขออยู่ที่350 บาทนะ สำหรับจันทรวดีนะครับผม นะเป็นไม้ทำยากมากมากเลย นะครับผม พรรัตนะด้วยนะครับนี่เป็นไม้สวยอีกตัวหนึ่งนะครับ สวยมากเนี่ยครับเป็นชมพูโอรสนะครับพรรัตนะนะส่งใบนี้อาจจะทิ้งใบได้นะครับผมใบนี้นะเป็นใบเบี้ยนะ ใบแรกๆนะแต่อย่าเขาไปเปิดใบใหม่มาเขาก็สวยนะครับ สำหรับพรรัตนะนะ ต้นนี้ขอ150 บาทพอนะครับหน้าเทพๆเลยนะ หน้าเทพมาก แล้วก็ขายถูกด้วย ใครยังไม่มีบัวสวรรค์ อันนี้คือไซส์ big นะ น้องคืออยากเปลี่ยนกระถางแล้ว นะ ไปขึ้นกระถาง8ได้เลยนะไซส์เนี้ยนะ ขอ250 บาทพอนะครับผมใครยังไม่มีบัวสวรรค์ไซส์แบบบึ้มๆอย่างเงี้ยไม่ต้องรอโตนะโตเลยนะ นี่นะครับ250คุ้มมาก โวคาโน พิเศษนะไป120 บาทนะหน้าโหดๆเลยนะด่างโหดๆนะนี่บอลให้120 บาทพอ นะครับผมโวคาโน ไซส์ใหญ่มาหน่อยนะ อันนี้คือใหญ่เลยนะไม่หน่อยนะ คือใหญ่สวยมาก เนี่ยคือน้องเขาต้องการเป็นกระถางนะบอลยังไม่มีเวลานะนี่ คือแบบ หน้าเทพนะหน้าเทพนะ อันนี้ไซส์ใหญ่นะขอที่200 บาทนะครับมันห่อยากมากเลยนะคือต้นเขา ใหญ่แล้วเดี๋ยวเอาไม้ออกก่อนไม้ค้ำออกก่อนนี่ คือต้นใหญ่มากนะครับแล้วก็หน้าเทพนะครับนี่ด่างนะโวคาโน่นะ ไซส์นี้ขออยู่ที่200 บาทนะเป็นไซส์โตแล้วนะครับ เป็นไซส์โตแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลย เหลือ4ต้นนะครับต้นนี้เป็นทับทิมทองนะครับเลือกหน้าสวยๆมาให้เลยนะครับผม150 บาทนะครับ คือยิ่งโตยิ่งสวยนะสำหรับทับทิมทองนะเลี้ยงแดดดีๆยิ่งสวยมากๆเลยนะครับผมนะขอ150 บาทพอนะครับผม อันนี้หน้าส้มนะครับมีมาแบ่งนะ เรื่องมาแบ่งเลยนะ ไม่แน่ใจว่าแผงหรือเปล่านะ ต้นนี้เป็นณนนหน้าส้มนะครับ ปกติเราจะเจอหน้าชมพูนะครับผมหน้าชมพู อันเนี้ยหน้าส้ม นะครับ นี่หน้าส้มเลย ส้มเหลืองนะ ต้นนี้แล้วแบบฟอร์มแข็งแรงมากนะครับ แข็งแรงมากรากล้นกระถางแล้วนะ ต้นนี้ถ้าใครรับบนขอราคาหน่อยนะ เป็นหน้าสีส้ม ทำยากมากเลยนะครับ หน้าเนี้ย นะ ขออยู่ที่200 บาทนะครับ นักเมืองนนท์หน้านี้นะ คือหน้าสวยมากแล้วก็ต้นสวยด้วยนะครับ ทรงใบ อันนี้ใบใหม่ล่าสุดออกมาเป็น half เหมือนกันนะ นี่ก็ half นะ half นะ คือ สวยมากๆนะครับ หู รัตนรุ่งเรืองนะครับ ต้นนี้ฟอร์มสวยมากนะครับ นะบนแบ่งให้อยู่ที่100 เดียวพอนะครับผม รัตนรุ่งเรืองนะครับ อันนี้เป็นลูกไม้รหัสที่สวนนะ นี่ อันนี้เขาด่างเต็มใบเลยนะครับ อันนี้ด่าง half นะครับ นี่ใบใหม่ล่าสุดนะครับ นะลูกไม้รหัสนะครับผมคือโตมาสวยมากๆนะครับบอลแบ่งอยู่ที่200 บาทนะครับ คือสวยมากๆย้ำเลยนะครับ ว่าลูกไม้รหัสต้นนี้คือเป็นต้นเทพของที่สวนนะครับผมนะ นี่เลยนะครับนี่ มีแบ่งให้ต้นหนึ่งนะครับผมอยู่ที่200 บาทนะครับ อันนี้ดำเอสโซนะบอลเอามาผ่านะ นี่เอาออกมาไว้ข้างนอกก่อน นะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับ สนใจต้นไหนก็คือสอบถามมันได้เลยนะครับผมนะวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับเราพบกันอีกทีหนึ่งปีหน้าเลยนะครับผมสวัสดีปีใหม่นะครับผมสุขภาพแข็งแรงนะครับร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมสวัสดีครับ